อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งกล้องแอบถ่ายปลากินเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็จัดเป็นเหยื่อไอโม่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ผมจัดเหยื่ออื่นมาแล้วหลายวันไม่ได้ตัวเลยนะครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ ว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวไอช่อนหรือเปล่าครับ ไปพี่น้อง ลุ้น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 ด้วยกันครับ เฮ้ย พี่น้อง อะไรแวบๆ อยู่ด้านบนขวามือพี่น้อง ใช่ไอช่อนหรือเปล่าครับ ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ตรงลูกศรผมชี้ไว้นะครับ เฮ้ย แต่ถ้าเป็นไอช่อนน่าจะตัวใหญ่มากนะพี่น้อง ดูจาก เอ้ย ตาแดงๆ พี่น้อง น่าจะไอช่อนนะครับ ลุ้นพี่น้อง ลุ้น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  อุ้ย ผมว่าน่าจะไอช่อนแน่นอนเลยครับพี่น้อง เนี่ย ตรงลูกศรชี้นะพี่น้อง ลุ้นด้วยกันครับ ว่าคลิปนี้มันจะมากินไอโม่ผมหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ไอช่อนจริงๆ พี่น้อง อุ้ย ระยะห่างของตากว้างมากพี่น้อง น่าจะประมาณเป็นนิ้วอ่ะ อู้ ไอช่อนตัวนี้ หรือว่าไอโดวะ อุ้ย ไอช่อนพี่น้อง ไอช่อน ดูได้ดูแล้ว ไอช่อนพี่น้อง ลุ้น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  ลุ้นไปด้วยกันครับ มันจะกินไอโม่ผมหรือเปล่านะครับ ไอโม่อย่าดิ้นนะโม่นะ ผมว่าถ้าไอโม่ดิ้นนี่มีกัดแน่ครับ อู้ พี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยครับ อู้ ไอช่อน ไอช่อน น่าจะมีไซส์โลนะครับ อู้ ไซส์สวยมากเลยครับพี่น้อง น่าจะมีเต็มกำอ่ะ ไม่งั้นก็แตกอ่ะพี่น้อง กำแตกอ่ะ ดม ดมแล้วก็กัด เอ้ย เอาจมูกชนไอ้โม่แล้ว โม่อย่าดิ้นนะโม่นะ เฮ้ย เฮ้ย ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 ลุ้นไปด้วยกันครับ อู้ แต่ว่าตัวใหญ่มากเลยนะครับ ดู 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 อุ้ย ใหญ่ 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 กัดเลย กัด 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 เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย กัดไหม กัด เฮ้ย ดมทำไม กัดเลย เฮ้ย ไอ้โม่ ไอ้โม่ทำไมไม่ไปทำงานเลยวะ ไอ้โม่ ดิ้นหน่อยโม่ ดิ้นหน่อย อุ้ย ถอยแล้วพี่น้อง ถอยแล้ว ทำไมไม่กัดพี่น้อง อุ้ย หรือว่าไอ้โม่มันไม่ดิ้นหรือเปล่า มันถึงไม่กัด รอบนี้กลับมาแล้ว ขยับมาใกล้อีกแล้ว กัดเลย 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 ไอ้โม่มันไม่ยอมดิ้นนะครับ ไอ้โม่มันยังไม่ตายนะครับ เนี่ย ก่อนหน้านี้มันยังดิ้นอยู่นะครับ ถอยแล้วพี่น้อง ถอยไปอีกแล้ว อู้ แต่ว่าไอ้ช่อนตัวนี้ใหญ่มากเลย ผมว่ามันต้องเอาแน่ครับ นี่มันกำลังมองอยู่ มันกำลัง เฮ้ย กลับมาอีกแล้ว อ่ะ ขยับเข้ามาใกล้อีกแล้วพี่น้อง ผมว่ามันระแวงมากนะ ไอ้พวกปลาตัวใหญ่ๆ นี่มันประสบการณ์มันสูงอ่ะ มันระแวงอ่ะ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยผมว่ากัดเรียบร้อยแล้วนี่ อ่ะ พี่น้องถอยกลับไปอีกแล้ว อู้ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง เต็มกำอ่ะ กำแตกอ่ะ น่าจะมีโลขึ้นอ่ะ โลกว่า โล ไม่โลก็โลกว่าพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดูดูดู อู้ ดูลำตัวมัน ไปแล้ว อุ้ย ห่างไปแล้วพี่น้อง ลุ้นลุ้นมันจะกลับมาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ได้วันนี้อ่ะ วันหน้าผมต้องกลับมาล่าตัวนี้แน่นอนนะพี่น้อง มันกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย มันกลับมาอีกแล้ว รอบนี้ผมว่าเอาแน่ครับพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ย กัดเลย ไอ้โม่ ดิ้นหน่อยไอ้โม่ เฮ้ย ไอ้โม่ไม่ทำงานนะพี่น้อง เอ้ย ไอ้โม่ทำงานนะพี่น้อง เรียบร้อยแน่ เรียบร้อยแน่ ผมว่า เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย กัด กัด กัดเลย กัด กัดเลย อุ้ย พี่น้องไม่ยอมกัด เอ้า เรียบร้อย โอ้ ตกใจไอ้โม่ไปเลยพี่น้อง น้ำขุ่นเต็มเลย อุ้ย ผมว่าไม่กลับมาแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้นี่ อุ้ย พี่น้อง คลิปนี้ผมว่ามันน่าจะไม่กินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาล่าตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ